ก็มื้อนี้ว่าจะมาพาพี่น้องมาชมหาหน่อไม้นำเนาะครับ นี่ครับ ไอ้กอไผ่นี่ก็ปลูกไว้นำหลังรถนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเบิ่ง อันใดยังบ่แก่พอได้เอาไปแกงเนาะ เอาไปต้มจิ้มแจ่ว ก็มีหลายกอครับพี่น้อง ปลูกยาวไป โอ้ ก็จั่งมีแต่แก่ๆ เนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้ ส่วนมากมันก็แก่แล้วครับ บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่ง เบิ่งบรรยากาศป่าเขาไปเนาะ นี่พี่น้อง สิให้เบิ่งไอ้ลี รู้จักลีบ่ครับพี่น้อง นี่ ลี เห็นบ่ครับ ไอ้ก็ยังเฮ็ดบ่เสร็จเนาะพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาปานใดเห็นบ่ครับ ทั้งข้างก็ ใส่ไม้ใส่หยังเรียบร้อยแล้ว เหลือทางดากเนาะ ทางก้นลียังบ่ได้ใส่ไอ้ ของปิดท้าย เนี่ย ถ้าน้ำมานี่ปลาเขาลีเลยเด้ครับนี่ เห็นบ่ แต่มื้อเช้าก็ได้ไปอยู่พอได้ปิ้งเนาะพอได้ปิ้งกินไอ้ข้าวยามมื้อเช้า ก็มาเฮ็ดไว้ กับพ่อเฒ่านี่แหละครับ นี่ มันก็จะ ถ้าปลา มานำน้ำไหลเนาะมานำปลาเขาว่านนี่ครับน้ำมาแห้งๆแน่ มันก็จะไหลลงลีนี่แหละครับ นี่ น้ำใสเนาะครับพี่น้องเบิ่ง น้ำใสเป็นตะเลนเนาะ โอ้ยเบิ่ง เนาะบรรยากาศ ทุ่งนาเฮา วิถีชีวิตเนาะ วิถีชีวิตทุ่งไร่ทุ่งนาพาเบิ่ง ความสดชื่น หลังฝนตกนั่นแหละครับเห็นบ่พี่น้อง ไอ้ กอไผ่ก็ปลูกน้ำทดยาวไปเนี่ยคันแท่หน้าใหญ่ๆนี่ครับปลูกไป พอได้กินน้ำครับหน่อไม้ ลาบ่มีก็เอามาแกงเอามาต้มกันไป ว่าอยากพา พี่น้องมา เที่ยวมาเล่นน้ำเนาะครับ บรรยากาศ ว่าสิได้ ให้เบิ่งปลา ไปกินแลงแน่ว่าก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะยามกลางเว็นมันจะบ่ค่อยแล่นเนาะปลามันจะแล่นยามมื้อคืน เห็นบ่ แต่ยามมื้อเช้าก็ได้แน่นอนล่ะครับพวก ปลากระแยงปลาน้อย ฝนตกมาข้าวก็งามแล้วเนาะครับพี่น้องข้าวก็ได้น้ำ เบิ่ง โอ้ย เป็นตา มาแขวนเขียดเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ด ใส่เหยื่อเดือนก็ได้ครับเอาใส่เดือนใส่แต่ต้องขยันเลาะแน่ยามมื้อคืน ว่าใส่เดือนมัน ไอ้หลอนง่ายเนาะครับพี่น้อง นี่ใส่น้ำมุมๆจังซี่นะครับ กลางคืนนี้ ปลาขึ้นมาดีเลยนะครับน้ำมุม นี่แหละครับ ก็เฮ็ดนาสองแปลงครับ สองห้องนี่ ห้องเทิงนำ กับห้องนี้ครับ พี่น้อง ก็พอได้ข้าวไว้กินเนาะ ปลูกไว้กินนี่แหละครับ บ่พอได้ขายดอก เอาไว้กินกัน เสียงนกเสียงอันนั้นก็สดชื่นเนาะ หลังฝนตก นี่ครับ บรรยากาศอยู่เถียงเนาะ อยู่กระท่อม บ่าวเทพก็เคยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วครับ มาเฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลงนี่แหละครับ อยู่ห้องนา
มานี่บ่
ฮะ
คือมานี่บ่ พูดไปเอาทั้งรอบคอกขึ้นไป ไอ้นอกไอ้ไผ่ ไอ้นั่น ไอ้ไผ่ตรงน่ะ ตรงหวานน่ะ
ไผ่ตรงหวานนั่นบ่
เออ เอาเสียบไปพูดบ่
นี่เบิ่งพี่น้อง ตอนนั้นถ่ายให้เบิ่งไอ้บักนาว โอ้ย ออกหน่วยเต็มต้นเลยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตรงกลาง โอ้ เบิ่ง หน่วยดกครับพี่น้องเอ้ย อยู่ห้องนา แต่อยู่ในบ้าน บ้านบ่าวเทพก็ดกคือกันครับ เบิ่งดกจนล้น ในบ้านบ่าวเทพก็สองสามต้นเนาะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้สิให้เบิ่งปลาครับ ปลาที่มื้อเช้าที่ว่าปลาเข้าลีนั่นแหละครับ พ่อเพิ่นได้จับมาแล้ว มาขังใส่ในถังไว้ เห็นบ่ โอ้ ปลาดุกอีอุยทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ปลาเป็นเนาะก็ได้ขังไว้ พวกปลาน้อยก็ปิ้งกินข้าวเว็นกันแหละครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นสระที่ขุดไว้อยู่เถียงครับ อยู่ข้างเถียงเนาะพี่น้อง ก็ได้ขุดไว้ประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับ บ่าวเทพก็ลงไอ้พวกปลานิล ปลานิล ปลาทับทิม ก็ได้เอามาปล่อยเนาะ ไปซื้ออยู่กรมประมงนี่แหละครับ ก็มาปล่อยตั้งหลายตัวอยู่เป็นพันแล้วครับ บรรยากาศรอบสระ นี่ กอนี้ปลูกไว้ข้างสระเนาะพี่น้อง นี่เด้ เห็นบ่ นี่ เห็นหน่อบ่พี่น้อง นี่ สามสี่หน่อเลยครับ นี่ละเดี๋ยว บ่าวเทพก็จะมาขุดเอา มาสับเอาเนาะครับ ไป จิ้มแจ่วครับ ไปจิ้มแจ่วก็ได้ไปขัวไปแกงก็ได้ครับ นี่ โอ้ย บ่อึดแต่ผักเลยเนาะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ผักขาก็งาม แตกคักเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ ถือฝนมาฝนตกมาก็มีแต่แนวอยู่แนวกิน เห็นบ่ แต่ละยอด งามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเบิ่งยอด ตัวเลย โอ้ย มันของเข้ากันแล้วเนาะ ไอ้ แกงหน่อไม้ ใส่ผักขาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้ย กอข้างเถียงเลยครับนี่ 3-4 หน่อนี่ บักใหญ่เลยครับผม โอ้ มีแต่หน่องามๆเนาะครับพี่น้อง ครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็พาพี่น้องไอ้ <laughs> มาเที่ยวทุ่งนาเนาะครับมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งไอ้ เบิ่งสวนให้เบิ่ง พาถ่ายสวนให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องหน่อไม้หาหน่อไม้ไปแกงกะ คลิปนี้บ่าวเทพก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผมก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่รับชมคือเก่าเนาะครับผม สวัสดีครับ